สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้อากาศดีจ้ะ อยู่เยอรมันอยู่สิบเก้าองศาพี่น้องมื้อนี้สิมาย่างหาเบิ่งผัก หาผักไปอ่อม อากาศดีมาซ้อมเบิ่งผักกันจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นทุ่งนาเขาพี่น้องเขากำลังไถเตรียมปลูกอย่างอื่นต่อ อันนี้ก็สิย่างหาผักข้าง เอิ้นผักกราบ เยอรมันเอิ้นผักกราบ กราฟ คนไทยเอิ้นคะน้าฝรั่งพี่น้อง แซ่บแซ่บเด้อจ้ะนี่ เอาไปลวกจิ้มน้ำจิ้ม ผัดกะเพรา โอ้แซ่บเด้อพี่น้องจ้านี่ นี่จ้ะ ของฟรีหากินได้พี่น้อง อืมผัดน้ำมันหอยก็แซ่บ ไปเฮ็ดราดหน้าก็แซ่บ ได้หลายเมนูเลยจ้ะ นี่จ้ะ กำลังอ่อนต้นน้อย หักออก ได้ผักไปกินแล้วพี่น้อง มันอากาศดี ย่างออกกำลังกาย หาเก็บผักได้ดีจ้ะ บ่เสียเที่ยว บ่เสียเที่ยวจ้ะ ท้องฟ้าแจ่มใสจ้ะมื้อนี้ เย้ เยอรมันฮ้อนจ้ะพี่น้อง มาเก็บผักต่อพี่น้อง นี่จ้ะ เอาแต่ยอด อืม ไปก็แตกหน่ออีก มาเก็บอีกจ้ะ แซ่บจ้ะผัก เสียงห่านฮ้องพี่น้อง โอ้ ชีวิตต่างแดนหาผักหามีกินพี่น้องจ้า เยอรมันล็อกดาวน์รอบที่สามอีกแล้วจ้า มันอาจสิบ่งาม เพิ่นบ่ได้ฉีดยานะพี่น้อง บ่คือในไร่เขา ถ้าไร่เขาปลูกเขาฉีดยาสิงามจ้ะ อันนี้ก็แซ่บคือกันจ้ะ ของบ่ได้ซื้อเนาะพี่น้อง จ้า โอ้หลายหลายหลายพี่น้องเต็มเลยจ้ะนี่ พูดล่ะ เต็มนี่เลยจ้ะ กำลัง ช่อดอกมาพี่น้อง อู้อันนี้อวบๆเลยจ้ะ อืม อวบๆเลยนี่ ผัดคะน้าฝรั่งจ้า บ่ได้ลักของเขาเด้อพี่น้องมันอยู่นอกฟาร์มเขาเด้อจ้านี่จ้ะ เวลาเขาปลูก มันแก่แล้วลมก็ปลิวหน่วยในมันมาพี่น้องแล้วมันก็มาขึ้นอยู่แถวข้างนอกฟาร์มเขาจ้ะ บ่ได้ลักของเขาเด้อจ้า อืม ของแซ่บพี่น้องของแซ่บ นี่จ้ะ มาเก็บทุกปีจ้ะมังนี่ มันขึ้นต้นใหญ่ต้นน้อยมื้อนี้ก็เพิ่งขึ้นจ้ะ อืม อู้ยังหลายเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ แกงอ่อม ของแซ่บของแซ่บ ปดปด นี่อวบจ้ะโอ้ นี่จ้ะ อืมอวบๆเลยจ้าโอ้โห ของฟรีจ้าไม่ต้องซื้ออร่อยด้วย อืมอวบเลยจ้ะเนี่ย อืม อืมก็อวบโอ้ ฝนตกจักรอบพี่น้อง แทง ยอดขึ้นจ้ะ อืมอากาศแจ่มใส ไปลวกจิ้มน้ำจิ้มก็แซ่บด้วยจ้ะเนี่ย เคยกินแล้วจ้ะกินทุกปีเลยจ้ะเนี่ยมาเก็บมองนี่ทุกปีซ้ำพี่น้องจ้ะ โอ้โหละละ โอ้ดอกนี้ยัง ต้นนี้ยังใหญ่เลยจ้ะ อืม ว้าว ดังกบกบเลยจ้ะ หักยอด เฮ็ดแช่ตู้เย็นไว้จ้ะ บ่รู้ว่าเขาสิปลูกหยังอีกเด้อพี่น้อง ช่วงเขาฉีดยาก็บ่บ่ต้องมาเก็บเด้อจ้ะ เพราะว่า ยามันสิปลิวมาใส่ผักเรา ช่วงนี้ปลอดภัยจ้ะ เก็บช่วงนี้ปลอดภัยจ้ะ อืม ขาวๆอวบๆเพิ่งไหนจ้ะ อืมอวบๆเลยนี่ อืม หักสิได้แตกมาอีก ได้มาเก็บกินอีกจ้ะพี่น้อง โอ้หลายหลายหลาย โอ้ สิพอส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้อง จ้ะเก็บอีกอยู่จ้ะมันได้หลายแล้วจ้ะ แทะเลยจ้ะพี่น้อง มันแทงดอกแล้ว สิแคะ หักยอดให้มันแตกยอด เด็ดยอดให้มันแตกขึ้นมาดีกว่ามั้งพี่น้อง บ่ได้ขโมยของเพิ่นเด้อจ้ามันอยู่ข้างสวนจ้ะพี่น้อง มันอยู่ข้าง นี่จ้ะอันนี้ฟาร์มเขา อันนี้อยู่นอกเหนือจาก ฟาร์มเขาเด้อจ้ะ ได้ลักของเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ของฟรีที่ แซ่บพี่น้อง หักเปาะเปาะเลยจ้า นี่เป็นโคน โคนเก่าของเขาพี่น้องของปีที่แล้วจ้ะ เองมันเลยฝึกฝนก็แตกแงงขึ้นมาจ้ะ มันก็เลยแงงบ่งามคือเขาปลูก ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง ขะแหนงคะน้าพี่น้อง ได้ผักกินแล้วจ้ะนี่ เอา รอดตายแล้ว กลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้โชคดีได้ผักไปกินจ้ะ ได้ขะแหนง คะน้าฝรั่งไปกินพี่น้อง ไปจิ้มแจ่วไป ผัด เอ่อ น้ำมันหอย เอาไป เฮ็ดจับฉ่ายโอ้เฮ็ดได้หลายเมนูพี่น้องคุ้มจ้ะมื้อนี้คุ้ม มันเป็นตอเก่าของปีที่แล้วจ้ะ ก็เลยแตกแขนงออกมา มันสิบ่งามคือเขาปลูกพี่น้องแต่ก็แซ่บจ้ะ ไปกลับบ้านกันจ้ะโชคดีหลาย ขอขอบคุณทุกคนที่เขามาชมเขามาติดตามเขามาให้กำลังใจกันด้วยจ้า